มีพ่อได้รองรับซับน้ำตา โอ้พ่อจ๋าพ่อจากไปไม่หวนกลับ พ่อลาลับไกลโพ้นเกินค้นหา ขอจดจำคุณความดีพ่อมีมา ชั่วชีวาจารึกไว้แนบในทรวง แม้คุณพ่อไม่อยู่รับรู้เถิด พ่อประเสริฐกว่าใครยิ่งใหญ่หลวง แม้แผ่นฟ้ามหาสมุทรสุดทั้งปวง มิอาจล่วงเลยลับนับพระคุณ หากคุณพ่อเหนื่อยหนักนอนพักเถิด จงสุขเถิดด้วยกรรมดีที่เกื้อหนุน หลับสนิทเถิดพ่อจ๋าอย่าว้าวุ่น ขอผลบุญนำสุขอยู่ทุกกาล